สวัสดีค่ะ
งานที่
สวัสดีค่ะ
กา
วันนี้น้องคุมะจะมาเล่น Finger Paint นะคะ
นี่ก็เป็นอันนี้เลย
ค่ะ
มามี
Finger Paint น้องคุมะมีสีทั้งหมด 6 สีนะคะ
มีเขาที่โอ้ย
6 สี
แม่หาแกะหน่อยแม่
ได้ค่ะ
แกะเลย
เอาสีแดงนะคะ
แม่บีบ
ค่ะ มือมาค่ะ
เอา
ขอมือค่ะ เดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะ
อากาศดี
จักกะจีเหรอคะ เดี๋ยวอย่าพึ่งนะคะ
กับแม่
เอามือสองข้างประกบกันค่ะ ประกบกันค่ะ ถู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 ประกบกันนะคะ ไหนแบมือแบมือโชว์อย่างนี้ก่อน แน่ เก่งมาก กดลงไป
ไป
ว้าว เราเปลี่ยนแผ่นน้องยกมือก่อนนะ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนแผ่นกระดาษให้ นี่ฝีมือน้องคุมะ อีกอันนึงอย่าพึ่งนะ
แม่หา
กดลงไป ว้าว ว้าว ได้2สีแล้วใช่ไหมคะ ได้2อันแล้ว โอเค มือมาค่ะ จักกะจีใช่ไหมคะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งลูก อย่าพึ่ง อย่าพึ่งค่ะ แป๊บนึง ประกบกันได้ เอาถูถูถูประกบกัน โอเค ไหนแบมือให้แม่ดูหน่อย ว้า โอเค กด เอามาช่วย ไปข้างๆนี้หน่อย โอเค เอ้ย เราไม่กดทับมือตัวเองสิลูก
ว้า
เอาฝั่งนี้มั่ง โอเค ว้าว ว้าว สวยจังเลย
วสีเหลือง
สีเหลืองนะคะ โอเค
ขอแค่ลอยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ มือมา มือพร้อม มือน้องคุมาพร้อมค่ะ ถูเลยค่ะ
เยอะ
ถูใส่กัน ถูใส่กันก่อน ไหนไหนขอดูมือด้วย ถูถูถูก่อน ถูมือ ถูมือ ขอดูมือด้วยค่ะ สองข้างเลย แปะ
ว้าว
ว้าว เอาแม่ช่วย ตรงไหนอีกคะ โอ
นะฮะ
้ แปะลงอีกค่ะ
มาละโม
นี่ค่ะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งค่ะ น้องแปะตรงข้างๆว่างๆนี่ค่ะ เดี๋ยวสีมันจะได้หมด นั่งลง นั่งลงลูก นั่งลงก่อน
โม แม่
ขา สีฟ้านะคะ
ไม่ต้อง
สีฟ้าค่ะ
หัวน่ะ
ใส่ได้ค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอย่าขยับ เดี๋ยวอย่ากำลูกถูค่ะ ถูมือ
เยอะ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 
ใช่ เอานิ้วโป้งด้วย โอเค แบมือให้ดูหน่อย โชว์มือหน่อยค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่ปิดฝาแป๊บนึง ยกมือขึ้น โอ้ สวย ไหน ว้าว มีสองสีเลยเห็นไหม สวยไหม ว้าว ไหนโชว์มือหน่อย ยกมือขึ้นก่อนนะ ยกมือขึ้นนะ ผลงานของน้องคุมะนะคะ ฝึกระบายสีเป็นครั้งแรก ใช้สี Finger Paint อันนี้พิมพ์ลายนิ้วมือค่ะ